นอกจากการถวายสัตย์ที่หลายคนต่างจับตามองแล้ว ยังมีรถหรูของนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของเมืองไทยค่ะ นายเศรษฐาทวีสินที่เข้าทำเนียบด้วยรถหรูหราจนหลายคนให้ความสนใจค่ะ คม Recap เลยไม่รอช้าพามาเปิดวาร์ปรถหรูดังกล่าวกันค่ะ อย่างที่บอกไปว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลโดยใช้รถตู้ยี่ห้อเล็กซัสสีดำป้ายแดง ซึ่งตามข้อมูลได้บอกว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้เงินส่วนตัวซื้อเอง ซึ่งรถดังกล่าวนั้นเป็นรถยนต์ยี่ห้อ Lexus รุ่น LM 350S Executive เป็นรถยนต์ 4 ที่นั่ง ราคากว่า 7,590,000 บาท สำหรับรถหรูคันนี้เพิ่งจะเปิดตัวในไทยเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา และรถคันนี้เป็นรถมินิแวน 4 ที่นั่งแบบ First Class ที่ถอดแบบมาจากการนั่งเครื่องบินโดยสารชั้น First Class ส่วนกระจกนั้นยังเป็นแบบปรับความเข้มแสงอัจฉริยะ และยังมีหน้าจอ Ultra Wide ขนาดใหญ่ มีระบบเครื่องเสียงชั้นเลิศ แถมยังมีเบาะที่ควบคุมความร้อนเย็น เอนนอนได้ มีระบบนวด และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของ ช่องแช่เครื่องดื่ม ช่องชาร์จไฟ โดยส่วนตัวของนายกแล้ว ได้เลือกใช้สีดำ กราฟิก Glass Flake นอกจากนี้แล้วยังมีคนตาดีมองเห็นว่าที่หน้ากระจกรถนั้น ได้มีการวางบูชาพระสมเด็จวัดบวร และลูกประคำครูบาบุญช่วย เรียกได้ว่าหลายคนต่างให้ความสนใจจริงๆค่ะสำหรับรถหรูที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้เลือกขับเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะหลังจากนี้ทางคม Recap จะพามาติดตามอะไร อย่าลืมชมกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ